แต่เรามอบรักให้แก่กัน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องลูกพีช Channel นะคะ วันนี้พีชมาเยือนถิ่นเก่านะคะ ก็คืออำเภอพร้าวนั่นเอง มาเจอกับป้าเขื่อนคนสวยนะคะ <laughs> ซึ่งเราไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้ออกคลิปกันนานมากๆนะคะ FC ก็ถามถึงป้าเขื่อนอยู่เป็นไงบ้างคะ ไม่ได้เจอกันแค่ 7 เดือน สวยขึ้นเป็นกอง <laughs> วันนี้ป้าเขื่อนจะพาลูกไปไหน
แก่ขึ้นไปแล้วจะไปดูเขาขุดแมงมัน
แมงมันนี่คือแมงอะไรอะคะป้าเขื่อน
รู้จักเหรอ
มาพูดจักเลยเจ้า มันคือ
แมงมันที่เขาลูกมันออกมาที่เขาขายในตลาด
ลูก
กิโลเป็นพันสองพัน
อ๋อ จะเป็น
ตัวแดงแดงแต่วันนี้จะไปดูเขาขูดไข่
ตัวแดงๆ อ๋อ หายากไหมคะป้าเขื่อน
ยาก
ยากมากนะคะ กว่าจะได้คือต้องไปตั้งแต่เช้า และตอนนี้สายแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าได้แล้วหรือยังนะคะ ซึ่งเราสองคนก็สวยๆอยู่กว่าจะได้ไปนะคะ <laughs> รอกันไปรอกันมา โอเคนะคะ ไกลไหมคะจากบ้านที่เขาขุด
อ๋ออยู่ที่สวน
อยู่ที่สวน
ใกล้ไร่รจนา
ใกล้ๆไร่รจนา ใครจำไร่รจนาได้บ้างคะ นี่ค่ะ นางรจนา <laughs> จะไปตามหาใครนะขุดแมงมันวันนี้ เราจะมีทีมงานอยู่ที่นู่นนะคะ เขาไปขุดกันตั้งแต่เช้าแล้วเนาะป้าเขื่อนเนาะค่ะ
ไป
คือมันต้องหมายที่ไว้ก่อนเหรอคะป้าเขื่อน
ดูเวลาที่มันออกตอนที่ฝนตก ที่ลูกมันออกมาเขาก็จะไปหมายไว้แล้วก็ถึงเวลาถ้าหน้าแล้งมาเขาจะไปขุดมันจะออกไข่พอดี
อ๋อ อ๋อ เจ้า คือแล้วเขาไปทำอะไรกินนะคะ
เอาไปแกงเอาไปแกงจอมบ้าน
แกงส้ม
กับเมืองว่าแปงจอม
อ๋อ เอามาแกงป่ะกัน
แกง
กิโลเป็ดปันนู้นนะโอ้
ถ้ามันมีไข่มันติมันเต่งๆน่ะนะกิโล1,500
อืม กิโล1,500โหแพงมากนะคะ
โหวันนี้ได้กินละได้กินไข่แมงมันแล้ววันนี้
ตอนแรกหนูคิดว่าหมูแพง แต่ที่ไหนได้แมงมันแพงงั้นหนูไม่ซื้อหมูแล้วไปขุดแมงมันดีกว่า ไปป้าเขื่อนมาค่ะ เอาไปทางไหนคะป้าเขื่อน ป้าเขื่อนซ้อนลูกใช่ไหมไปเสียดายนะคะ ไม่ได้เอารถวิบากมาด้วยอยากให้ป้าเขื่อนซ้อน
อะ
<laughs> ป้าเขื่อนบอกฮะ
ใคร จะมือแม่ก็ใคร
<laughs> ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่ไร่รจนาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็แม่นละแล้วไปทางใด เตียวไปทางใด
กำลังสอบถามทีมงานว่าอยู่ทางไหน แต่ว่าได้ยินเสียงนู่นริมป่าได้ยินไหมคะ
ไปทางไหนไปทางนี้เหรอ
ค่ะนู่นทีมงานเราอยู่นู้นนะคะ เห็นไหมคะไม่คิดไม่ออกเลยว่าต้องไป
มาเลย
ไปค่ะ เราเจอเส้นทางแล้วนะคะ ตอนนี้ดูกางเกงป้าเขื่อนค่ะ
มีดอกไม้ด้วยน่ารักมากครับ <laughs>
ลายดอกไม้ อันนี้คือทางที่จะทะลุไปที่ลุงเลื่อนเขาอยู่นะ คือเขาขุดกันตั้งแต่เช้าแล้วเราไปดูกันที่ว่าจะได้เยอะแค่ไหน ที่จะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แมงมันแล้วก็เขาวิธีการขุดเขาเป็นยังไง ไปวิถีชนเผ่ามาเยอะแล้ว ไปวิถีคนเมืองดูบ้างนะคะ
สู้ๆ
สู้ๆ
นะอกนะ
คือป้าเขื่อนบอกว่าถ้าเป็นแม่มันนี่คืออย่างเดียวก็จะตะเกียมันมีไข่มันไหมก็ อันนี้คือมันลูกมันมีไข่มาแล้วนะคะ โอ้ <laughs> มัวพูด ไม่ดูทางแล้ว
เนี่ยแต่ตีเขามาถ่ายคลิป
อ๋อ
เสร็จแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่
เนี่ยมีดอกไม่ตัวเนี่ย
อ๋อ ลุงเรื่องสวัสดีค่ะ ค่ะเราเจอ หัวหน้าทีมงานนะคะ <laughs> วันนี้ นี่คือการหาแมงมันของคนเมืองนะคะ เราไปดูว่าเขาจะหายังไง แล้วก็เขาเอาไปจำหน่ายในตลาดเนาะ ไม่เคยกินนะพี่เคยกินแต่ไข่มดส้มแต่ว่าไข่
ระวังนะแหมจะปัก
แมงมันนี่ไม่เคย เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาบอกว่าเขาได้แล้วนะคะ นี่ อันนี้คือหาตั้งแต่เช้านะ
แปดลูกป่าลูก
หาตั้งแต่เจ้า
โอ
มาแต่กี้เนี่ยกี้เนี่ยมาเดี๋ยวก็พูดปุ่มจะเลิกเลย
้
โอ้นี่ทำไมมันมีมด
ระวังนะหมดอย่างนั้นแหมวะ
ระวังนะ
อ๋อเหรอคะอ๋อนี่คือแม่มันนะ <laughs> ดูว่ามด
เอามา
นี่คือแม่มันตัวแดงๆนะ
กัดฟันหาเนอะ
อ๋อ
แม่มัน อันนี้คือลูกมัน
อันนี้คือลูกมันที่เป็นไข่ใช่ไหมคะ
เนี่ย นี่ไข่มันมันจะบินนะ
อันนี้จับได้เลยเหรอเจ้า
นี่พวกนี้จะบินละนี่
นี่พร้อมจะบินแล้ว เพราะว่ามีปีกอย่างนี้
นี่เพราะ
อันไหนที่เขาเอาไปขายอ่ะ
ตีเต้งเนี่ยกะเต้ง
ไข่น่ะขาวๆนะครับ
เดี๋ยวเธอเอาไปล่างก่อน
ใสๆนี่
โลละ 1,500
ต้องเอาไปล่างกำหนึ่ง
โลละ1,500
โล1,500 แรงนี้ได้กินก็ครับลุงลัน
อัน นี้จะบินละ
นะ
อ๋อนี่จะพร้อมจะบิน
แรงนี้เขาจะได้กินก็
ได้กินกัน
กินกัน
ระวังเนอะอันตัวนี้นะไปครบนะ
เราคันเหรอวะ
โอ้เหรอคะ
คันเนอะ
คันเลย
<laughs>
ตัวน้อยๆนะ
แม่ริ้วๆแดงๆน่ะครบคันน่ะ
ตัว
อ๋อมันจะกัด
ตัวใหญ่แต่บักครบ
คันพอรู้อ่ะเนี่ยผมมือเนี่ย
โอ้อันนี้คือถ้าไม่เซียนจริงๆนี่คือหาไม่ได้
เนี่ยโพ่งมันอยู่นี่หรอ
เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะคะ
นะ
ไปพอลูกอ่ะ
10 กิโล
พอตัวพอมัน
15,000 <laughs> กระสอบนี้15,000
ขนาดแม่มันบางอีนะถ้ามันทำโพงของมันมันยังได้หรอ
โอ้นี่คือขุด ลูกใหญ่อย่างนี้เลยเหรอคะ
เนี่ยหลุมมันเนี่ยหลุม
โอ้นี่คือหลุมมันที่เขาขุดเป็น
ถึงจะเลิกไปไหนวะ
อันนี้
ตัวนี้ก็ได้นี่ฮะ
ใช้เวลาขุดนี่จะได้หรอ
ได้หันหลุมนะ ได้หันหลุมได้นี่หลุมแต่ก็ได้นี่หลุมนี่ใหญ่เหลือเปิ้นแต่หลุมนั่นน้อยเหลือเปิ้น
ได้สามหลุม ได้สามหลุม
มันงูอ่ะ
เนี่ย
หนึ่งหลุมได้ใช้เวลา
สามหลุมละ เนี่ยลุงเขามากี้นี่แฟนน้องป่านี่เดี๋ยวนี้
แต่ลงไป
เขาจะหู้ได้ใดครับว่า
10 โมง
เนี่ยตักไปชั่วโมงเนี่ย
มันมีนี่
อ๋อ
ได้คุดกำเดียวนะ
เขาหู้ได้ใดครับว่ามันจะมีนี่
เขา
หมายไว้
เมื่อแรกๆนี่เขาก็มาหาตัวนี้อะที่มันออกหูอ่ะ
หาตัวแม่มันบินน่ะกะ
ตัวนี้มันจะออกหูหรอก
ยาม เดือน8เดือน9 ที่ฝนตกหัวปีน่ะ
อย่างนี้นะ
ที่เปิดเอาคุดเอาเปิด
เพราะว่าเขาจะหันตัวว่ามันบินออกรู
เอาคั่วกันน่ะ
ตัวนี้มัน
มาค่ะ
แล้วเขามา
จะบิน
หามันบินเนาะ
เสาะแม่ไว้เขาหมายไว้อะนะ
ออกหูมาเนี่ยนะฮะมันจะบิน
อ๋อ โอ้
อ๋อเขาก็ตุ้ยห้อยมาเนาะครับเนาะ
บินออกหู
หมายไว้
มันจะบินออกหูละเขาก็
คั่วหมายไว้ น้ำบิน
หมายจุดที่ออก
เขาก็เลยหัวมันมีนี่เองอ๋อ
หูที่นี่แล้วก็ไปเจาะหาเขาก็มาตกหาปีหนึ่ง
พระแม่ตัว หาแม่มันริ้วๆเนี่ย
ช่วงระยะเดือน
อ๋อ
เดือนมกรากุมภานะครับก็มาหา
กำลังจะมา
มาขุด หาไข่มันเอง
คือรูประมาณเท่านี้ใช่ไหมคะ
นิ้ว
เท่านี้นะคะเท่านี้
เดียว ต้องหาแม่ตัว
เราก็เลย
อ๋อ
ที่ขุดปุ่นยังได้หาแม่ตัวนั้น
ว่าเดี๋ยวพอรู้ตัวหาแม่
อ๋อนี่คือกำลัง
กำลังตัวหาแม่มันน่ะ
หาแม่ยังไม่เจอเด้อ
ขุดอยู่นะจ๊ะบนอ๋อ รูเท่านี้ขุดจนรูเท่านี้แล้วก็ตักออกมาใช่ไหมคะ
ตักออกมาเนี่ยแม่ของมันตัวนิ้วๆน้อยๆเนี่ยแต่มันทำโพรงให้ลูกมันเกิด
อืม
อ๋อ เราได้รู้นะคะแต่แม่มันได้กินมาได้ไหมคะเจ้า
เนี่ยนิ้วคัน
ไหน
แม่มันนี่
ขอดูแม่มันหน่อยครับ
คั่วได้กะ
อ๋อคั่ว
อันนี้ถ้าเป็น
แม่
อันนี้เป็นห้องว่า แมงมันตัวปู้
แม่มันตัวผู้
ตัวปู้มันจะออกสีเหลือง
ถ้าตัวแม่ไปเอาคั่วกิน
อ๋อ
ๆและแมงมันแม่น่าจะเป็นสีแดงเนาะอันนี้มันจะเป็นตัวปู้
เจ้า
มันเป็นสีแดง
อืม สุดยอดเลยถ้าไม่เซียนจริงนี่หาไม่ได้นะคะ
ได้อะ
ได้สักกี่กิโลเจ้าลุงเลื่อน
มันก็อยู่ที่จังหวะเขามัน
จังว่า
นี่แต่มัน
บางหลุมก็ลึก
บางวันนะขุดท่วมหัวนะก็บ่เจอบ่ได้นะ
มาได้ก็มี บางบ้านก็หา
อ๋อ
บางวันหาอีบ่ได้หาแม่บ่
แม่ไม่เจอก็มี
อ๋อบ้านหลุมนี่ลึกท่วมหัวเลยครับ
เจอ เออ
ท่วมหัว
มากที่สุดนี่ได้กี่กิโลเจ้า
ฮะ
เคยได้มากที่สุด
หลุมไหนนะถ้าหลุมนี่ประมาณ3 โลเนาะมันน่า
3 โล3
3
เราได้3
โลกว่า
โล
โลหลุมไหน
3 โลกว่า3 คนคนละ1,500 สุดยอดเลยอ่ะ
สี่คน
4 คนอ๋อ
บางหลุมก็บางวันก็ได้นักบางวันก็ได้น้อย
มันหายาก แต่มันหายากเนาะ
นั้นหายากมันต้องหมายไว้ถึงฤดูของมันมันออกมาต้อง มาช่วยกันเซาะไอ้กะ
เนี่ยเราก็สลองให้มันเหลือ
เหลือ
ไข่มันอีหล่อนเหลือแค่ไข่
อ๋อมันจะเหลือแค่ไข่มัน
เนี่ยไข่มันเนี่ย
นึกว่าไข่มดส้มเหมือนไข่มดส้มไหม
เหมือนกันนะไข่มันหล่อนเนี่ยไข่นะสลอง
อ๋ออันนี้สวัสดีวันพุธ
นี่เดี๋ยวต้องถมคือมัน
เหมือนเดิม
ประมาณ3-4 ปีวะเมื่อก่อนมันจะออกมา
เราจะได้มาเซาะแถม
ตั้ง
อ๋อเขาอย่ามาคูดม่งเก่าแน่นอนครับเนาะ
นอกจากแถม 3
ตอนในโพงมันตะกี้นะผมได้ตักเลยเนี่ย
บ่ฮู้เด้อเขาย่ำฮู้เด้อว่าโมงเก่ามันจะออ้
โอ
ในโพงมันนะเนี่ย
กหรือบ่ออก
อ๋อนี่คือเรา
มันต้องมาหาว่า
เจอละเจอโพงละแต่ไม่ได้ตักเตือ
อ๋อ อันนี้ก็คือตอนที่
เดี๋ยวว่าอ๋อในโพงอ่ะดอก
แปลกมาก
ขาวจะโละ
เออแปลกมากที่ว่ามันอยู่ในหลุมมันไข่ในหลุมนะคะแปลกมากเลยคันมาก
มันนี่แม่นหมดเนอะระวังเนอะ
แม่
เออคันเขา
คันเนอะ เดี๋ยวจะถมแล้ว
อันนี้คือหลุมเก่าที่เราขุดแล้วก็เราเอาไข่มันออกมาแล้วนะคะคือลุงเขาก็กำลังจะ
แล้วเอาดินถม ไว้แล้วเอาดินถมไว้
ถมไว้ อีก3 ปีเจอกันใหม่ <laughs> หลุมเดิมเขาก็จะรู้นะคะว่ามันเป็นหลุมนี้เพราะว่าแม่มันจะบินออก
บริเวณนี่มันเคยออกเขาก็ต้องมาดู
อ๋อ
มาใจพอว่า สักปี2 ปีเขามาใจดู
มันเคยมีกับเจ้าว่าหลุมเนี่ยอีก3-4 ปีมันมาได้มาอยู่นี่นี่
มันต้องย้ายหลุมใหม่
อ๋อ
ทำหลุมใหม่ทั้งนี้มันจะย้ายออกไปละ
มันรู้แล้วว่าเรารู้แล้วใช่ไหมคะ
ต่อไปมันจะย้าย เขาจะหู้บริเวณนี้อะ
อ๋อมันรู้ตัวแล้วนะคะ <laughs> ปิดรูซะเลย
เขาก็มาต้องหาเสาะหารูมันใหม่
อ๋อ
เสาะหาแม่มันตัวเล็กๆเดี๋ยวนิ้วๆนะ
เจ้า เนี่ยพี่ถึงบอกว่าถ้าเขาไม่เซียนจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้นะคะเพราะว่ามันอย่างที่ลุงเขาบอกคือมันไม่ได้กลับมาอยู่ที่หลุมเดิม อาจจะไปอยู่ที่หลุมใหม่เราก็ต้องไปหาที่ใหม่นั่นแหละ
ต้องไปหาใหม่
แต่ก็คือน่าจะเป็นบริเวณเนี้ยมันก็เจ้า
น่า บางครั้งก็เป็นบริเวณเนี่ย
อ๋อ
บางครั้งก็ไปไกลอยู่ประมาณหลายเมตรอยู่
ยอด วันหนึ่งนี่เขาขุดกี่หลุมมาเจ้า
ก็อยู่ที่เฮาปะเฮาเคยเฮาไปหามา มีกี่จุดเนี่ยครับ
เจ้า จะพาไปดูอีกหลุมนึงนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่หลุมข้างล่างมากเท่าไหร่ก็ไปดู อันนี้คืออีกทีมงานหนึ่ง อีกทีมงาน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้กำลังเพิ่งเริ่มขุดนะคะ ยังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ใช่ไหม
นี่กำลังหาแม่มัน
กำลังหาแม่มัน
พอปะแม่มันแล้วจะตัวแม่มันไป ปะแม่มันนักเข้านักเข้าจะปะหูแม่มันเข้าหาโพงมัน
อ๋อ
ถ้าปะแม่มันน้อยๆนะ
เจ้า
แล้วเขาเสาะหาหูมัน
แล้วก็ขุดไปเรื่อย
ตัวหาตัวหูนะมันจะเข้าไปหาโพงมันโพงไข่มันนะ โพงนี่หายากโพงนั่นนี่ขุดกันเดียวก็หาปะเจอละ
อันนี้คือมันพ่อเด็กพ่ออย่างมันถึงยากเจ้าลุงเหรอ
ก็มาข้าวเขาก็แม่มันเล็กอะเขาหมูหัวมันอยู่จุดไหนอะ
อันนี้ลุงเลื่อนเหล่าไม้ไปทำอะไรคะ
ไว้แย่ดูเวลาตอนเราเจอแม่มัน สอหาแม่มันแล้ว ถ้าแม่มันหนักเนี่ยสอหาหูมันก็ต้องปะหูจะไม่นี่แย่ไป
นี่อย่างต้องแย่เจ้า
เป็นหนัง
แย่ชุกเข้าไปอะ
มือที่แมงมัน
ถ้าปะดูมันนะ
แม่ร้อนๆนะ
ถ้าเราจะขุดตัวหูมันนี่
อ๋อ
ไม่แย่เข้าไปขุดไป หูมันจะไปหาโพงมัน
อ๋อ
หูมันเลี้ยวไปได้ก็ขุดไปตัวนั้นติ๊กๆ
เพราะว่าเขาเดามาได้ว่าหูมันจะไปทางใด
เอาไม้แย่ไว้
อ๋อ นี่คือหลักการ แล้วลุงเลื่อนแย่ไม้ทำไม <laughs> อ่ะ
นี่กำลังส่องหูมันเนี่ยแม่
แล้ว
ถ้าเจอหูแล้วจะเอาไม้แย่เข้าไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ขุดตัวไม้
ก็ตามไม้ไปถ้าสมมติไม้มันหักเนี่ยได้เจ้า
นะครับนี่เสาะหาหูใหม่กับมือปะหูกับ
หาโจทย์ยาก
เปลี่ยนไม้เลยๆต้องแปลงไม้ไว้หลายๆอัน
เปลี่ยนไม้เรื่อย อ๋อ
อันนี้เผื่อมันขุดไปยังแบบถึงหูมันเตือไม้นี่ก็ มันตึกไม้ไปก็แปลงไม้สุกต่อไปเลย
สุดยอด ดูตรงไหนเจ้า อ๋อ นี่คือรู้เลขแค่นี้เหรอคะ ที่เราจะตาม
แม่มันนะ
อ๋อ
ต้องใส่แว่น
แปลงไว้ไหน
นี่คือแม่มัน
อันนี้คือ
ที่ไตนะที่ไตเหมือนมดคันนะ
อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็เขาก็ตามหอยมันไปเลย
นี่จะตามไปหารูใหญ่มัน
อ๋อเราก็เจอจนได้นะคะ1 ชั่วโมงที่รอคอย เราไปดูดีกว่าว่าเป็นแบบไหน
เดี๋ยวเราจะผูเดียวแต่ง
บนออกตักอย่าง
โป่งแต่งหน้า
บนต้องไม่มีปุ่มปุ๊บ
หลุมจุบหลุมเนี่ย
ตักอย่างนะ แขนต้น
ทีมงานสุดยอด
ปล่อยไว้ตัว
แต่ใครอยู่เนี่ย
ตั้งใครอยู่แล้วนะ
ก็ปากก็มาเลือดปากก็ผูย่างใส่หนึ่ง ปาก ย่างใส่
พอไข่มันก็เดือด
นี่ก็
มันจะเป็นโพรงแบบนี้เลยครับ
เพราะมันมี ใครยังก็จะไปได้ขุด
เนี่ยกระบวยมาแล้วนะคะเราพร้อมที่จะเอากระบวยมาตักไข่กัน
เตรียมพร้อม
โอ้ไหวตรงว่ะ
เตรียมพร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
บน
พร้อมตัก
ใหญ่อยู่เลย
ทุกคนมีหน้าที่เหมือนกันหมดคือเขาจะช่วยกันขุดเสร็จแล้วก็ช่วยกันตักใส่ในถุงนี้นะคะ
โอ้โห
เต่งก่อ
รุนแรง
โอ้เต่งเต้เฮ้ยเงียบ เต่งเต้ มีไข่
เต็งน้อยนะ
มีเต่งน้อยอันนั้นโอ้ย
ผมก็ตอนกลับไป
อันที่บินก็บิน
บินก็บิน
ไอ้ตุ๊กกันนี่เจ้
ใหญ่กว่าเห็นใหญ่โอ้โหพุ่งมัน
กำลังไอ้ทรง ใช่แบบนี้นะ
ทีมงานทุกคนเขาก็ได้แมงมันกันเรียบร้อยแล้วนะคะมาขุดตั้งแต่เช้าลุงเลื่อนบอกว่าเราต้องกลับไปฉลองที่บ้าน <laughs> ก็คือ
ไปล้างไปล้าง
ไปล้างไปล้างที่นี่เขาเรียกฉลองพี่ก็ถามว่าเขาฉลองยังไง เขาบอกว่า
ฉลองไม่ใช่สลองนะ
ฉลองฉลอง
ฉลอง
ฉลองอ๋อคือเขาจะเอาแมงมันไปล้างเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการล้างนะคะแล้วก็ เราจะได้เห็นว่ามันเป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เข้ามา
ปิดให้เหมือนเดิม รู้ตัวแล้วเดี๋ยวจะหนีละ